สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยดอกคูณนะคะ วันนี้มาดูผลงานนะคะ ที่เราทำการปลูกนะคะหญ้าให้น้องดอกคูณนะคะ วันนี้พ่อควานจะ มาสูบน้ำนะคะ ใส่แปลงหญ้านะคะ จะได้ชุ่มๆนะคะ ตอนนี้น้องๆเริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวสูบน้ำใส่ก็น่าจะเกิดเร็วนะคะ น่าจะโตเร็วกว่านี้นะคะ นี่
ที่ซอยแม่จำไม่ก็ต้อง ไปดูตรงปลายทางนะ
ดูทำไมตรงปลายทาง
ระวังโดนทิ้งกลางทางนะ เลย รับชมนะครับ น้ำมันก็น้อยนะครับวันนี้ ไม่มีงบ นะครับ รับชมกันนะครับ
จะรอดไหมเนาะวันนี้
เสร็จแล้วนะครับ อีกแป๊บนึง
<laughs> จะรอดไหมเนาะ
ไม่น่าสตาร์ทกลองอย่างนี้
ปกติไม่เคยยากนะคะ ปกติสตาร์ทไม่เคยยากวันนี้ อ้าว จะรอดไหมเนาะ
ปกติไม่เคยยากนะครับ
ปกติสตาร์ทไม่เคยยากนะคะ มาวันนี้สตาร์ทยากเชียว เตี้ยวเหรอ เออมาแล้ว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  ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้น้ำไปแล้วน้ำไปแล้ว เอา
เครื่องเย็นนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยพ่อควาน ทำไมมันยากจังเลย
เครื่องมันเย็น
เราต้องอุ่นเครื่องก่อนอุ่นเครื่องก่อน โอ้ยลมแรงมากๆเลย นี่ น้ำไปแล้วน้ำไปแล้ว ลมก็ลมนะคะวันนี้ กี่ฮัก
นี่แหละบ่
ไอฮักบนแน่บอกกี้บนต้นเสือไอ้อะไร
มันไม่ลง
ไปแล้วไปแล้ว สวยนะคะ เป็นร่องเลยนะคะ น้องๆกำลังขึ้นแล้ว
ครับพื้นที่เยอะก็จะได้ ปลูกแบบ เต็มที่เลยนะครับแต่ตอนนี้พื้นที่น้อย เลยปลูกได้แค่นิดเดียว พื้นที่น้อยนะครับแต่ก็พอได้กินนะครับแค่ขัด
กว่าจะโตกว่าจะได้ตัดนะคะ กว่าจะโตกว่าจะได้ตัดก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ใช้แรงนะคะ พื้นที่เราน้อยนะคะ จากที่เป็นนานะคะ ก็จะมาดัดแปลงนะคะ โดยการปลูกหญ้านะคะ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ในการปลูกหญ้านะคะ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ในการปลูกหญ้า เราก็เลยต้องใช้เป็นพื้นที่ที่นานะคะ ปลูกหญ้าแทนนะคะ แก้ขัดไปก่อนเพื่อให้น้องได้ทานนะคะ พื้นที่เราน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด การสูบหญ้าแต่ละครั้งต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลาเนาะกว่าจะได้ทั่วแปลงนะคะ กว่าจะได้ทั่วแปลง เราก็เริ่มปล่อยเป็นร่องนะคะฝั่งนี้ชุ่มแล้วนะคะ ก็จะไปปล่อยฝั่งนู้นนะคะ เพื่อให้ฝั่งนู้นชุ่มนะคะ โอเคค่ะแม่แม่จ๋าวันนี้แม่ควานพามาดูนะคะพ่อควานสูบน้ำนะคะ แปลงหญ้านะคะของเรานะคะ นี่ผลงานที่เราช่วยกันปลูกนะคะแม่แม่จ๋าขอบคุณทุกการสนับสนุนจากแม่แม่ใจดีทุกทุกท่านเลยนะคะกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะแม่แม่จ๋าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ประกรณ์ทำงานต่อแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ